ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับ แอปพลิเคชันนะครับกินแบตมากเกินไปนะครับกินแบตผิดปกตินะครับ เราจะเช็คได้อย่างไรนะครับแล้วเราจะตรวจสอบได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเคยเข้าไปดูหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับอันดับแรกนะครับไปที่การตั้งค่านะครับเพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับเลื่อนไปหานะครับ คำว่าแบตเตอรี่นะครับเลื่อนไปหาคำว่าแบตเตอรี่นะครับ บางคนนะครับก็อาจจะมีหลายเมนูแบบนี้นะครับในมือถือ Android รุ่นเก่าๆหน่อยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแต่บางคนก็จะมีเมนูเดียวนะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปเลยนะครับไปหาคำว่าแบตเตอรี่ให้เจอนะครับเห็นไหมครับ แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ พอเจอคำว่าแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนกดเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับเห็นไหมครับ มือถือของนายช่างจนเห็นไหมครับจะขึ้น pop-up อยู่1อัน นะครับเลข1ก็คือ1แอปพลิเคชันนะครับ บางคนนะครับ ก็ไม่เคยเข้ามาดูนะครับ ในเมนูนี้สักทีนะครับบางคนก็อาจจะขึ้นเป็น1 2 3 4 5หรืออาจจะเป็น10เลยก็ได้นะครับก็หมั่นเข้ามาดูนะครับ เมนูนี้นะครับเมนูนี้มันจะแจ้งเตือนว่าแอปไหนนะครับที่กินแบตเตอรี่มากเกินไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับนายช่างจนเคยพูดถึง การเข้าไปดูการใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แต่นะครับถ้าใครมี pop-up นะครับขึ้นแบบนี้นะครับให้ รู้ได้เลยนะครับให้รับรู้ไว้เลยว่านะครับ แบตเตอรี่นะครับมีการเตือนว่าแอปพลิเคชัน1แอปนี้นะครับ กินแบตผิดปกตินะครับ เราก็เข้าไปดูได้ยังไงนะครับกดที่รูปแบตเตอรี่เลยนะครับให้เพื่อนกดที่รูปแบตเตอรี่นะครับกดปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่าการใช้แบตเตอรี่ที่ผิดปกตินะครับ แอปต่อไปนี้ใช้พลังงานแบตเตอรี่ มากผิดปกตินะครับ ในขณะที่หน้าจอปิดอยู่นะครับ ถ้าต้องการประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะครับให้บังคับหยุดแอปเหล่านี้หรือถอนการติดตั้งไปเลยนะครับแอปเหล่านี้ถ้ามันเป็นแอปที่ไม่สำคัญก็ให้เพื่อนๆกด ลบการติดตั้งนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแอปที่สำคัญนะอย่างเช่น Facebook Line ที่เราใช้อยู่นะครับให้เพื่อนๆกดบังคับหยุดนะครับแบบนี้นะครับ กดบังคับหยุดไปเลยนะครับปุ๊บนะครับกดตกลงนะครับ บังคับหยุดเพื่ออะไรนะครับเพื่อว่าให้แอปนี้หยุดการทำงานไปก่อนนะครับ เพื่อว่าการเริ่มใช้แอปใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือการเปิด Facebook ใหม่ในหน้าเมนูขึ้นมา ก็จะทำให้การรีเซ็ตแอปนะครับ ก็ประมาณว่ารีเซ็ตแอปให้กลับมาใช้งานเหมือนเดิมไม่กินแบตมากเกินไปนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราก็กดกลับไปนะครับ เราก็กดกลับไปนะครับ โอเคนะครับแล้วเครื่องก็จะ รีบูตนะครับ หรือเราก็จะปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ เครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แอป Facebook ก็จะไม่ทำงาน หรือไม่กินแบตมากเกินไปนั่นเองนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนพาเข้าไปนะครับ การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วเพื่อนๆไปหาคำว่าแอปพลิเคชัน หรือจัดการแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ กดเข้าไปที่จัดการแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็เลื่อนไปหานะครับ การทำงานนะครับ เห็นไหมครับ การทำงานนะครับ การทำงานก็คือมันจะทำงานอยู่นะครับ หรือแอปไหนที่ทำงานอยู่ณตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนไปหานะครับ แล้วเราก็ไปหาคำว่า Facebook นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันมีคำว่า Facebook นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราได้ทำการหยุดทำงาน เห็นไหมครับ Facebook ก็จะไม่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ไปกดหยุดทำงานเมื่อกี้นะครับ Facebook ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าแบบแรกก็มาเข้าแบบที่ 2 แบบที่นายช่างจนบอกนี้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มือถือของเรานะครับ ช่วยให้แบตของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้านะครับ <laughs> ขอบคุณครับ